เปิดตัว Moto จี เจ็ดสิบเอ็ด เอส สเปคครบเครื่องด้วยหน้าจอ OLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่อึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้า ในราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี โดดเด่นด้วยการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ในราคาแค่หมื่นเดียว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
That's me.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนะครับทาง Motorola ได้ประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จาก Moto จี เจ็ดสิบเอ็ด เอส อย่างเป็นทางการ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผล OLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยความละเอียดเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Moto จี เจ็ดสิบเอ็ด เอส นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล OLED ขนาด หกจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงสีสันตามขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม ครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึง เอ็น ที เอส ซี ด้านประสิทธิภาพการทำงานจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล Snapdragon หกเก้าห้า ทำงานควบคู่กับ แรม แปด กิก และความจุแบตเตอรี่ หนึ่งพันสองร้อย ขออภัยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ ด้านการถ่ายภาพครับจะมาพร้อมกับในเรื่องของกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล การสั่นไหว โอ ไอ เอส มีให้ Ultra Wide แปด ล้าน ภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศานะครับสำหรับ Ultra Wide Macro สอง ล้านพิกเซล และกล้องเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล มีมุมถ่ายภาพในกล้องหน้าที่กว้างถึง หนึ่งร้อยห้า องศา Moto จี เจ็ดสิบเอ็ด เอส นั้นเปิดราคาราวๆ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับ แรม แปด กิก และก็หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับเบื้องต้นไม่มีรายงานนะครับว่าจะมีการนำเข้ามือถือรุ่นนี้มาวางขายในไทยหรือไม่ ถ้ามีความคืบหน้าใดๆ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดตัว Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี นะครับ พักหลังใน Infinix ถือว่ามาแรงพอสมควรในเรื่องของการทำตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลางขึ้นมา ล่าสุดนะมีการปล่อยหมัดเด็ดนะครับ ก็คือการเปิดตัวตัว Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี ออกมานะครับจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้คือการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล หมดสเปคครบเครื่องนะครับ มาดูเพิ่มเติมกัน Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีความพรีเมียมพอสมควร โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus ความลึก สิบ บิตนะครับ ครอบคลุมเขตขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยมีอัตราการตอบสนอง Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ด้วยกัน MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า เป็นหน่วยประมวลผลนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Hyper Engine สองจุดศูนย์ ช่วยจัดการทรัพยากรทั้ง ซี พี ยู จี พี ยู และหน่วยความจำที่ให้มีประสิทธิภาพที่สูง ทำให้การใช้งานทั่วไปเนี่ยรวมถึงการเล่นเกมมีความลื่นไหลไม่ติดขัด โดยจะมาพร้อมกับ RAM นะครับ แปด กิก แล้วก็ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก นอกจากนี้มีฟีเจอร์ Extended RAM นะ เพิ่ม RAM ขึ้นมาอีก ห้า กิกครับ ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบสอง ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบจุดหก ที่เด็ดของ Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี คือระบบการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วอันดับต้นๆนะครับของวงการในตอนนี้เลย สามารถที่จะชาร์จแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น และการชาร์จเพียงแค่ สิบ นาที ที่สามารถเล่นเกมได้ถึง ห้า ชั่วโมง มีแบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และจะได้รับการป้องกันขนาดการชาร์จด้วยฟีเจอร์นิรภัยกว่า หนึ่งร้อยสาม ฟีเจอร์ ทั้งจากตัวสมาร์ทโฟนแล้วก็หัวชาร์จด้วย ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่เสื่อมนะครับต่อการใช้งานในอัตราที่พอสมควร สำหรับการถ่ายภาพนะครับ Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี เนี่ยจะมีกล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซล Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล มีเลเซอร์โฟกัสกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล นอกจากสเปคทั่วไปแล้ว Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี ยังมีระบบกันสั่น Duo X Axis นะครับ มีแผ่นกราฟีนระบายความร้อนถึง เก้า ชั้น ลำโพงคู่ ระบบเสียงแบบ ดี ที เอส เอ็กซ์ อีกด้วย Infinix Note สิบสอง วี ไอ พี จะวางจำหน่ายนะครับในราคาประมาณ สามร้อย เหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาท โดยอาจจะเข้ามาวางขายในประเทศไทยด้วย ต้องรอติดตามข่าวจาก Infinix ประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย